ศิษย์น้องยังจำน้องฟรองก์อายุ 12 ปีที่เคยมาเดาะบอลในรายการเราได้ไหมครับ
สองอ๋อจำได้สิครับโอ้โหนั่นไอดอลผมเลยครับเดาะบอลเก่งมากรู้สึกว่าน้องเขาจะเคยมาออกรายการเราเทปแรกๆเลยครับนานแล้ว
จำแม่นมากเลยนะศิษย์น้องครับเพราะว่าเดือนนี้ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่น้องฟรองก์มาออกรายการเราครับนั่นหมายความว่าผ่านไปแล้ว1
ครับ ครับ
ปีพอดีครับ
ครบปีแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นครบรอบปีอย่างนี้ผมเลยสรรหาเซียนเด็กเดาะบอลคนใหม่มาฝากศิษย์น้องมาฝากคุณผู้ชมครับ
โอ้โห นี่หมายความว่าน้องฟรองก์ผมโดนท้าชิงแล้วเหรอครับ
ถูกต้อง
ใครครับใครหน้าไหนบังอาจ
น้องคนนี้นะครับชื่อว่าน้องพัตเตอร์ครับอายุ 14 ปีนะครับแต่เป็นเซียนเด็กเดาะบอลแบบฟรีสไตล์ครับ
ครับ
คือนอกจากจะใช้อวัยวะทุกส่วนเนี่ยนะครับเดาะบอลได้แล้วเนี่ยนะน้องพัตเตอร์เนี่ยไม่ได้เดาะได้แต่ลูกบอล
ครับ
ยังสามารถนำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมาเล่นร่วมกันได้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นการเดาะบอลแบบ entertain คนดูนั่นเองครับ
โอ้โหไอใช้ส่วนต่างๆเดาะบอลเนี่ยผมก็พอนึกภาพออกครับแล้วก็รู้ว่ามันยากด้วยแต่ใช้อุปกรณ์เสริมเนี่ยมันอุปกรณ์อะไรบ้างครับศิษย์พี่
เอาอย่างนี้นะลองนึกตามดูนะเคยเห็นการเลี้ยงลูกบอลด้วยขวดน้ำไหม
เฮ้ย
นี
ทำได้เหรอบ้า
่ ถ้านี่ยังนึกออกต้องเจอนี้ครับเลี้ยงรองเท้าครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
เลี้ยงรองเท้า
อึ้งเลย
เป็นยังไงผมเคยได้ยินแต่เลี้ยงลูกบอลเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลากัดเลี้ยงรองเท้าเป็นยังไงครับอยากดูแล้วครับเอามาดูสิ
เชื่อแล้วครับว่าอยากดูจริงๆครับแต่งั้นเราไปชมกันเลยครับน้องพัตเตอร์เดาะบอลฟรีสไตล์
ที่นี่คือป้อมพระสุเมรุปอดอีกแห่งหนึ่งของคนกรุงเทพย่านถนนพระอาทิตย์ครับ ที่ป้อมพระสุเมรุแห่งนี้เป็นสถานที่ฝึกวิทยายุทธของหนุ่มน้อยหน้ามนคนชอบเด็กโอ้ยคนชอบเดาะเดาะเดาะแล้วก็เดาะ ดูสิครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆเด็กคนนี้ก็เดาะได้เดาะดี เดาะจนได้เป็นตัวพ่อของวงการเดาะบอลแบบฟรีสไตล์ในบ้านเรา เด็กหนุ่มวัย 14 ปีคนนี้มีชื่อว่า น้องพัตเตอร์หรือภูระเดช Netsuwan เจ้าของฉายาไอ้หนูนักเดาะเสี้ยวลิ้มยี่ น้องพัตเตอร์เริ่มเดาะบอลแบบฟรีสไตล์มาตั้งแต่อายุ 9 ขวบครับ โดยศึกษาจากคลิปต่างประเทศแล้วนำมาต่อยอดด้วยการฝึกซ้อมด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่องและผลจากความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้น้องพัตเตอร์ก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งแห่งวงการเดาะบอลฟรีสไตล์ของไทย โดยการคว้ารางวัลเดาะบอลฟรีสไตล์ที่จัดขึ้นโดยรองเท้ากีฬาชื่อดังยี่ห้อหนึ่งครับ ว่าแต่การเดาะบอลแบบฟรีสไตล์เนี่ย มันเป็นยังไงกันล่ะครับน้อง
คือการใช้ทักษะในการเล่นให้พลิ้วไหว และเล่นฟุตบอลคือให้เล่นให้สวยงามที่สุดครับ และเราสามารถใช้ทุกส่วนของร่างกายมาประกอบกันให้เป็นท่าที่สวยงามได้ครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการซ้าเวเลียเสียเวลา เรามาชมน้องพัตเตอร์ออกสเต็ปเรียกน้ำย่อยกันก่อนครับเริ่มจากการเดาะบอลด้วยหลังเท้า แล้วไล่ขึ้นมาที่เข่า มีการโชว์เลี้ยงลูกบอลที่เข่าอีกต่างหาก ไม่ทันไรก็ส่งบอลขึ้นไปอยู่บนหัว แม่ ต้องบอกว่าน้องเขาเป็นคนหัวดีจริงๆเลยครับ ขนาดโยกซ้ายที ขวาที บอลก็ยังไม่หล่นจากหัว ตบท้ายด้วยการปล่อยให้บอลเลื้อยลงไปที่ท้ายทอย แม่ แค่ชุดเรียกน้ำย่อยก็อึ้งกันแล้วล่ะครับ คราวนี้มาดูการเดาะบอลขั้น advance ในประเภทท่าควงขาที่ได้รับความนิยมมากในวงการเดาะบอลครับ และโดยปกติแค่ควงขาเดียวก็ว่ายากแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่น้องพัตเตอร์ของเรา ควงสลับกันสองขาซะอย่างนั้น ท่านี้ต้องใช้พละกำลังของขาค่อนข้างมาก บวกกับการจัดระเบียบร่างกายที่ดีเยี่ยมถึงจะควงและกระโดดได้อย่างที่เห็น มาชมการควงขาเดียวบ้าง แต่เป็นขาเดียวที่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะน้องเขาจะควงแบบ non-stop ต่อเนื่องกัน 5 ทีรวด เรามานับไปพร้อมๆกันครับ 1 2 3 4 และ 5 คนทั่วไปควงได้ 3-4 ทีก็เรียกว่าเทพแล้วนะครับแต่นี่น้องเขาควง 5 ทีรวดแบบนี้ก็ต้องขอเรียกว่าพ่อเทพเลยแล้วกัน แม่ กำลังขาเขาดีจริงๆครับ และไม่ใช่ควงได้ทางเดียวนะครับ ควงสลับซ้ายทีขวาทีก็ยังไหว เรียกได้ว่าทั้งทักษะพละกำลังและประสาทสัมผัสสัมพันธ์กันอย่างสอดคล้อง ยืนเดาะบอลซะนานแม่สงสัยจะเมื่อยครับ น้องเขาเลยขอนั่งๆนอนๆเดาะเพื่อรีแลกซ์กันสักหน่อย แต่จะให้นั่งเดาะเฉยๆแม่ก็ธรรมดาเกินไปครับ มันต้องไขว้ขาเดาะเรียกเสียงเฮจากผู้ชมแบบนี้ และดูการเดาะด้วยหน้าแข้งนะครับ ซึ่งถือเป็นอวัยวะที่ควบคุมทิศทางการเดาะได้ยากมากของน้องพัตเตอร์สิครับเรื่องที่ว่ายากกลายเป็นเรื่องจิ๊บๆไปเลย เรามาชมท่าที่ต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้อง ในการปั่นจักรยานด้วยลูกบอลท่านี้ครับ ดูความสัมพันธ์ระหว่างฝ่าเท้าและลูกบอลนะครับลื่นไหลเหมือนอยู่บนพื้นยังไงอย่างนั้น ต่อด้วยการโชว์เหนือ เลี้ยงลูกบอลบนฝ่าเท้าเพียงข้างเดียว สมกับฉายา ไอ้หนูนักเดาะเสี้ยวลิ้มยี่จริงๆเลยครับคุณผู้ชม ก่อนจะลุกขึ้นมาทำท่าควงสว่านหมุนรอบตัวเอง แล้วก็ว่ายงามๆแบบไทยๆที่กระทรวงวัฒนธรรมเห็นแล้วต้องกดไลค์ love love ให้แน่นอนเลยน้องพัตเตอร์ แล้วตั้งแต่ฝึกมาเนี่ยครับท่าไหนเนี่ยยากที่สุด
ท่าเดาะบอลด้วยส้นเท้านี่คือเป็นท่าที่ฝืนธรรมชาติครับเพราะว่าปกติคนธรรมดาจะเดาะบอลด้วยหน้าข้างหน้าครับคือใช้หลังเท้าเดาะปกติทั่วไปครับแต่ถ้าเดาะบอลด้วยส้นเท้านี่คือต้องเอี้ยวตัวเพื่อมองให้ชัดที่สุดให้มองเห็นทั้งสองขาและใช้ในการยกเท้าสม่ำเสมอครับ
แล้วไอ้ท่าทางที่ว่ายากนี่เราฝึกนานไหมครับท่านี้
ก็ท่านี้ใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณปีกว่าครับ
นานกว่าท่าอื่นไหมครับ
ครับก็นานกว่าท่าปกติทั่วไปเพราะท่าปกติทั่วไปใช้เวลาฝึกประมาณ 4-5 เดือนครับ
ดูความสม่ำเสมอในการเดาะด้วยส้นเท้าของน้องเขาสิครับทำได้อย่างต่อเนื่องและลื่นไหล นี่ก็เป็นผลมาจากความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ต่อให้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติก็เถอะครับ ถ้าไม่ได้รับการฝึกฝนมาก็ยากที่จะทำท่านี้ได้ เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับคุณน้องพัตเตอร์ มาถึงไฮไลท์ของการเดาะบอลแบบฟรีสไตล์นั่นก็คือการนำเอาอุปกรณ์เข้ามา mix and match กับทักษะในการทรงตัวของผู้เล่นเพื่อให้เกิดความลงตัว เพื่อเรียกความสนใจจากผู้ชมครับ แต่นี่เล่นเลี้ยงทั้งขวดน้ำและลูกบอลในเวลาเดียวกันโอ้โห ช่างแน่นอนนอนแน่ๆซะเหลือเกิน และท่านี้คุณผู้ชมสังเกตผ้าเช็ดหน้าบนหน้าผากของน้องพัตเตอร์ให้ดีนะครับ เมื่อถูกดึงออกมาแล้วผลจะเป็นยังไง นั่น เป็นอีกครั้งที่ต้องบอกว่าเด็กคนนี้หัวดีจริงๆ ส่วนท่านี้น้องเขาภูมิใจนำเสนอครับ เพราะมันมาจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวเขาเองแม่ ทั้งศีรษะและรองเท้าต้องสมดุลกันทุกอนู ถึงจะทำได้เนียนตาแบบนี้แหละครับ มาชมลีลาปั่นลูกบอลดูบ้างครับ แต่จะให้ปั่นแค่ลูกเดียวแม่ ก็เห็นจะธรรมดาเกินไป ฝีมืออย่างน้องพัตเตอร์ต้องขอสองแน่นอน แล้วก็ปั่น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 ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดให้ขัดสายตาของคุณผู้ชมเลยครับ ต่อด้วยการเลี้ยงลูกบอลด้วยนิ้วชี้ แล้ววาดลวดลายการควงอย่างที่เห็น แถมควงสลับมืออีกข้างก็ยังไหว เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ใช้ปากกาปั่นลูกบอลแทนนิ้วชี้ซะอย่างนั้น ปิดท้ายด้วยการใช้ปากคาบปากกาเพื่อปั่นลูกบอลให้หมุนติ้วติ้วติ้ว แม่ สงสัยจะร้อนนะครับนั่นพัดใหญ่เลย ท่าที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้ ถือเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาของน้องพัตเตอร์ที่นำมาฝากแฟนๆรายการครับเพราะน้องเขาจะใช้ปากกาปั่นลูกบอลโดยเสียบไว้ที่รองเท้าหนึ่งลูก และคาบไว้ที่ปากอีกหนึ่งลูก คุณผู้ชมลองคิดดูสิครับ ปกติทำแค่จุดใดจุดหนึ่งก็ว่ายากยากแล้วนะครับ แต่น้องพัตเตอร์สามารถทำได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน ต้องยอมรับครับว่าน้องเขาแยกประสาทสัมผัสและการจัดสมดุลของร่างกายได้ดีจริงๆเรียกว่าโชว์เหนือเหนือไปเลย เห็นลีลาทำได้อย่างเนียนตาในทุกกระบวนท่าแบบนี้ น้องพัตเตอร์มีเทคนิคยังไงกันล่ะครับเผื่อพี่จะเอาไปฝึกบ้าง
เทคนิคของผมคือฝึกฝนหรือว่าฝึกซ้อมทุกๆวันครับเพื่อให้เกิดความชำนาญเพราะว่าแต่ละท่าต้องใช้ระยะในการฝึกพอสมควรครับอย่างเช่นท่าควงขาเนี่ยครับต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกประมาณ 2-3 เดือนครับเพื่อให้เกิดความชำนาญหรือว่าให้กล้ามเนื้อหรือประสาทสัมผัสในการควงให้มันรับรู้ได้ครับ ก็ผมอยากไปแข่งรายการ Red Bull ครับซึ่งเป็นรายการที่แข่งชิงแชมป์ฟุตบอลฟรีสไตล์โดยเฉพาะครับซึ่งเป็นกีฬาสตรีทครับซึ่งเขาจัดมา 3 ปีแล้วและในการคัดตัวคือ 1 ประเทศต่อ 1 คนเพื่อได้เข้าแข่งขันครับ คือผมอยากไปแข่งมากเพราะว่าผมอยากเป็นแชมป์ครับ
นี่แหละครับ ผลจากการฝึกฝนและมุ่งมั่น ตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ช่วยกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้เด็กไทยคนนี้ก้าวต่อไปจนถึงฝั่งฝันด้วยนะครับ สู้ต่อไปนะน้องพัตเตอร์ไอ้หนูนักเดาะเสี้ยวลิ้มยี่
โอ้โห เอาไปเลยครับตำแหน่งตัวพ่อของการเดาะบอลแบบฟรีสไตล์โอ้โหน้องสุดยอดจริงครับเดาะบอลได้ทุกสถานการณ์นะครับ
ถูกต้อง น่าภูมิใจไหมครับศิษย์น้อง
ภูมิใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตอนนี้น้องพัตเตอร์นี่เข้ามาอยู่ในดวงใจผมนะครับเป็นไอดอลอีกคนแล้วครับปลื้มมาก
ตลอดอะตลอดอีกแล้วอะใครเก่งมาปั๊บก็เป็นไอดอลในดวงใจตลอดศิษย์พี่ลองนับเล่นๆดูนะได้ประมาณ238 คนแล้วอะ
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลย
นั่นมันอยู่ในดวงใจหมดได้ยังไงเนี่ยมันหัวใจหรือรถบรรทุกครับเนี่ยมันเยอะขนาดเนี้ย
มันไปเก็บไว้ตามม้ามตามซอกตับบ้างครับแล้วมันไม่ดีเหรอครับศิษย์พี่
เฮ้ย อะ
คนเก่งๆเนี่ยควรจะเป็นแบบอย่างที่ดีเราควรจะเอามาเป็นเยี่ยงอย่าง ถ้าอย่างนั้นเราสองคนนะครับมาบอกน้องเขาแบบพร้อมๆกันเลยครับว่า
สุดยอด
สุดยอด
กระบี่มือหนึ่ง